สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่ผมเชนนันยาเกมมิ่ง ซึ่งผมถ่ายคลิปนี้ไปแล้วรอบหนึ่งย้ำถ่ายไปแล้ว ผมถ่ายคลิปมาหา Netherite แล้วผมก็ได้ปรับให้มันเหมือนในคอมนู่นนี่นั่นแต่ไม่ต้องตัดตามผมว่ามันวุ่นวาย ขี้เกียจบอกอีกรอบมันนะก็บอกไปไว้ นั่นแหละ ซึ่งแบบโอ้ต้องถ่ายใหม่นะ ถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นการอัปเกรดอุปกรณ์ก็พอ นะ ซึ่งตอนนี้ผมปรับโหมด Peaceful ไว้อยู่นะ เพราะว่าแก๊สมันเกิด แล้วผมเกือบตายนะ ก็ปรับไปก่อน เดี๋ยวผมตอนอ่าปรับปรับคืนแล้วปรับคืน ปรับคืน ปรับโหมดเป็น normal เท่าเดิม โอเค นะ อยากให้ท่านผู้ชมเห็นก่อนหน้านี้มากเลยแบบ ผมแบบเจอแบบรัวๆแบบมันแบบแมปเนี้ยมันโคตรโชคดีเห็นไหมมีสิบสี่ก้อน ที เอ็น ที สี่สิบก้อนแลกกับสิบสี่มันก็ได้แบบ พอเยอะอยู่ละมั้ง นะ คือแบบแมปนี้มันโคตรของโคตรโชคดีอะท่านผู้ชม เราเจอ diamond ก็โคตรเยอะ และแถมเรายังเจอแบบ Netherite ก็โคตรเยอะเอา map bug รอสักครู่ท่านผู้ชม กดหนึ่งทีเอา เอาเอา เอา เอาเออเออกลับมาแล้ว เออ ผมลืมให้ดูตรงนี้อ่าผมได้เปลี่ยนหินแล้วนะ แบบ อ่าพอเราเปิดเข้าไปเอ๊ะฟาร์มตกปลานะ ก็จะมีประมาณนี้ ผมก็ยังไม่ได้ตกอะไรเยอะ โล่อะไรวะเนี่ย นี่นะ ผมก็ตกปลาไปสามตัว คือขี้เกียจไม่มีเวลามาฟาร์ม นั่นแหละนะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นประตูเขียนว่าห้ามเข้าอะไรอย่างนี้นะ โอเค นี่บ้านเราก็มีความเปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆ แล้วก็แบบมีฟาร์มข้าวหน้าบ้าน นะ นั่นแหละ แล้วผมก็ได้ถางต้นไม้ออกไป นี่ ของ ตรงนี้นะ นี่นี่นี่โอเค เดี๋ยวเราเผาหิน Nether เราเผา Netherite กันเลย แล้วก็ขอฝากของที่มันจะเป็น อันนี้ เห็นไหมมีแบบขวด อี เอ็กซ์ พี ขวดเลเวลกับแบบ crossbow นะ ผมไปแบบไปเจอรังโจรแล้วผมก็แบบได้ต่อไปเชื่อมหมู่บ้านแล้วนะ ประตู Nether นั่นแหละ แล้วแถวหมู่บ้านมันมีรังโจรผมเลยไปจัดการนะ นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเราต้องเตรียมทอง โอเค แล้วก็เอา อันนี้เก็บไป อันไหนที่ไม่สำคัญเท่าไหร่ผมก็โยนทิ้ง โยนทิ้ง โอเค โยนทิ้ง รอเผา Netherite อ่า อันนี้ Nether Scrap ใช่ไหมอ่าเราก็แลกนี่แล้วผมก็ผมไม่แน่ใจว่าผมบอกไปยังนะ ว่าแบบไอของ หนึ่งจุดสิบหก แบบพวกอะไรอะแบบ Resource Pack Faithful ของ หนึ่งจุดสิบหก เนี่ย มันเขาแบบลืมแก้บั๊กนี้นะ ก็คือแบบบั๊กเห็นไหมอุปกรณ์ Netherite เนี่ย มันจะแบบพวก Netherite บางอย่างเนี่ย มันจะแบบไม่อัปเกรดนะ เดี๋ยวผมลองให้ดู เห็นไหมมันไม่อัปเกรด แต่ก็มันก็ดีกว่าแล้วนะ โอเค แล้วผมก็แบบมีอุปกรณ์ mining ทุกอย่างแล้ว นั่นเอง เราเอาขวด อี เอ็กซ์ พี มา อยากอยากได้แบบมาซ่อมมาซ่อมไอ้นี่หน่อยอุ้ยก็เอาผิดอัน โอเค ปัดท็อตคืน แล้วเราก็ใส่ใส่ใส่อ่านี่ไง ขวด อี เอ็กซ์ พี ปึ๊บป้าไป แล้วเราก็ซ่อม โอเคอุ้ยขอกินแป๊บท่านผู้ชม โอเค โอเค แล้วก็เอา Nether Scrap มา แล้วก็เอามาเป็น Netherite โอ้ มีความสวยงาม นะ มีความสวยงาม เสียงดัง เอาขอครับทองเพิ่มเติมอ๋อไม่มี เอากดเพจ กดเพจท่านผู้ชมกดเพจ โอเค อัปเกรดอะไรดีท่านผู้ชม ผมคิดว่าเราจะอัปเกรดขวาน โอ้ เยี่ยมเนี่ยในภายหลังผมค่อยไปฟาร์มเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวผมใบ้ให้คลิปหน้า ผมจะทำอะไรรู้ไหมท่านผู้ชม ผมจะไปตามหาพวก พวกอะไรอ่ะ เอิมไอปราสาทใต้น้ำอ่ะ ของ Ender Guardian ใช่ป่ะ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะไปตามหาในเบื้องหลังนะ และเดี๋ยวคลิปหน้า เราจะไปบุกตะลุยกัน คลิปนี้แค่นี้ก็พอนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe คลิปนี้จบไวมาก โอเค สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บาย เอ้ย เราต้องปิดคลิปแบบนี้ซิ ไม่ใช่อย่างนั้น รอสักครู่ อ่ะ เอากดผิดอันนี้ โอ้โหหลอนแบบอะไรนะ skin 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 Slenderman โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ bye ยูฮูยูฮูอุปกรณ์ Netherite ได้แล้วโว้ย บ๊ายบาย